ทุกคนคะวันนี้นะคะแคร์จะมาแนะนำคือ AHC ค่ะ ทุกคนฟังไม่ผิดนะคะ เราเคยได้ยินแต่ AHA ใช่ไหมคะทุกคน ทุกวันนี้นะคะมีการพัฒนา AHA ขึ้นมาในรูปอีกแบบหนึ่งนะคะ คือ AHC นะคะ นั่นก็คือ Amphoteric Hydroxy Complex ค่ะ มันคือการนำ AHA นั่นแหละค่ะ ที่มีประจุลบนะคะ มาจับกับอาร์จินีนนะคะ ที่มีประจุบวกค่ะ เมื่อเขาจับกันรวมตัวกันเป็น complex ค่ะ จะทำให้ตัว AHA เนี่ยมีความระคายเคืองน้อยลงอย่างมีนัยสำคัญค่ะ ซึ่งมีงานวิจัยและทดลองออกมาด้วยนะคะ และค่ะ นอกจากจะระคายเคืองน้อยแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะค่อยๆ ปล่อย AHA ออกมาค่ะทำให้อยู่กับผิวหนังได้นานขึ้น เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพดีขึ้นระคายเคืองน้อยลงค่ะทุกคน และทุกคนคะเทคโนโลยีนี้นะคะ ก็มีการนำมาจำหน่ายแล้วนะคะ ซึ่งที่แคร์ไปสำรวจในท้องตลาดมานะคะ ก็จะมีตัว lactic acid ค่ะ ที่เขานำมาบวกกับตัวอาร์จินีนค่ะ ก็เป็น AHC ตัวหนึ่งนะคะ และอีกตัวหนึ่งก็คือตัว glycolic acid ค่ะ ที่เขานำมาบวกกับอาร์จินีนเหมือนกันค่ะ ก็มีกลไกคล้ายๆกันนะคะ ทุกคนทางเลือกสำหรับคนที่แพ้ AHA นะคะ ตัว AHC ตัวนี้นะคะ ก็เป็นตัวที่น่าจับตามองนะคะ แล้วก็น่าสนใจที่นำมาพัฒนาสูตรแทน AHA นะคะ เพราะว่าความระคายเคืองน้อยกว่า แล้วก็ประสิทธิภาพดีกว่าด้วยนะคะ ทุกคนใครนะคะที่เห็นแบรนด์ไหนเอามาใช้ก็ลองซื้อใช้กันดูนะคะ ทุกคน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเภแคร์ขอแชร์ไว้นะคะ ช่องนี้จะทำให้คุณรอบรู้และฉลาดเลือกไปกับเภสัชกรนักวิจัยและพัฒนาสูตรค่ะ